สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับวันนี้กะสิพาพี่น้องเฮานะครับนี่ครับตอนนี้เฮาอยู่ตัวเมืองชัยภูมินะครับเบิ่งนะครับน้ำน้ำนี่มันไหลเข้าเมืองชัยภูมิเลยนะครับเด้อนี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องนี่ครับอันนี้คือเมืองชัยภูมินะครับเด้อนี่ครับเบิ่งเอา นะครับหลังจากเมื่อวานเฮาเบิ่งอยู่ที่นะครับ อำเภอคงนะครับเขตชายแดนระหว่าง ไอ้พี่ไม้กับอำเภอคงนะครับตอนนี้เฮาอยู่ตรงนี้เลยครับเด้อ น้ำท่วมนะครับ ชัยภูมินะครับเมืองชัยภูมินะครับที่นายกรัฐมนตรีนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ลงพื้นที่มานะครับเด้อครับตอนนี้เขาอยู่นี่ครับแถวแถวหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับเรื่องของอำเภอเอ้ยของชัยภูมินะครับ นี่ครับเบิ้งปริมาณน้ำนะครับเด้อนี่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำมาเบิ้งเอานะครับ ยังยังขั้นวิกฤตอยู่ครับในตอนนี้นี่ นี่ครับ ผมมาเนี่ยมาเลาะนะครับหรือว่าสำรวจให้พี่น้องเขาได้เบิ้งนะครับเด้อ ตอนนี้นะครับ โอ้นะครับมีสองนิ้วมีสองนิ้วพูดนะครับ น้ำนะครับเด้อ นี่ครับมีนะครับทหารมาซอยประชาชนพร้อมนะครับเด้อ นี่นะครับ แม่มนี่ครับ น้ำท่วมนะครับเด้อตอนนี้เขาก็อยู่นะครับ นานะครับไทยประกันนะครับเด้อนี่ครับไทยประกันนะครับเด้อหลายๆคนอาจจะนะครับเคยเห็นอยู่ครับเด้อนี่ครับกลายเป็นท้องทะเลหมดแล้วนะครับ ไปลูกชิ้น นี่ครับนี่คือชัยภูมิเขานะครับเด้อเมื่อวานพาเบิงอยู่ไอ้ นะครับ อำเภอโคราชบ้านเฮาผลละครับ นี่ครับ กลายเป็นนะครับแม่น้ำไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ในตัวเมืองนะครับผมคิดว่าหนักกว่านี้นะครับเพราะมันไหลมันไหลย้อนขึ้นไปทางตัวเมืองเลยนะครับคุณนะครับทางธนาคารกรุงเทพนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับเบิ้งนะครับระดับน้ำเบิ้งเอารถนะครับจักรยานถีบบ่ได้เลยนะครับปั่นบ่ได้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ ทุกกิจการนะครับปิดเบิดทุก ปิดเป็นปิดปิดทุกกิจการเลยนะครับตอนนี้นะครับ ยกเว้นร้านยานะครับ <laughs> นั่นร้านยายังเปิดให้บริการอยู่นะครับประชาชนอยู่นะครับ เบิ่งเอาครับ นี่ครับมาฮอดโตโยต้าเด้อพี่น้องเด้อฮอดโตโยต้านะครับ นี่ครับหนักหนักเลยนะครับ หนักกว่า หนักกว่าเมื่อวานอีกนะครับหนักกว่าที่ผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกนะครับอยู่ที่ไอ้นะครับ แถวถนนมิตรภาพนะครับเด้อตลาดแค่บ้านวัดนะครับ นี่ครับ วิ่งได้เส้นนี้เฉพาะเส้นนี้เท่านั้นนะครับเส้นไปรอบเมืองนะครับบ่สามารถรถสัญจรไปได้นะครับเพราะว่ามันลึกกว่านี้นะครับนอกจากโฟร์วินเท่านั้นนะครับเด้อ นี่นะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็อยู่ธนาคารอย่างนี้ กรุงศรีนะครับเด้อกรุงศรีของชัยภูมินะครับเด้อ นี่ครับ นะครับ แต่ยังหนักหนาอยู่นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันระบายบ่ทันนะครับ นี่แหละเมืองชัยภูมิเฮา ปิดทุกกิจการนะครับ <laughs> ยกเว้นร้านขายยาครับว่าคันนี้ <laughs> นะครับมาฮอดโตโยต้านะครับชัยภูมิแล้วนะครับ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับความเดือดร้อนของเฮา นะครับพี่น้องที่บ่เคยเห็นและพี่น้องไปต่างประเทศนะครับหรือพี่น้องเป็นคนชัยภูมิหรือว่าเขตใกล้เคียงนะครับเบิ่งเอานะครับที่ผู้ใดมาเมืองชัยภูมิดูๆนะครับนี่ครับคือเป็นการรายงานสดๆนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สองนะครับเด้อวันที่สองนะครับครับเดือนตุลานะครับเด้อเวลาประมาณนะครับ บ่ายสี่โมงแลงนะครับเด้อนี่ครับ นะครับก็มีเรือท้องนี่แหละเครื่องแบนนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เต็มๆไปเลยนะครับมื้อนี้ครับเบิ่งน้ำท่วมนะครับ ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเบิ่งครับปิดทุกกิจการนะครับเด้อยกเว้นร้านขายยานะครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่งเอาครับ อันนี้ถนนนะครับเด้อนี่อันนี้เป็นถนนนะครับเด้อบ่แม่นคลองหรือว่าแม่น้ำนะครับเป็นถนนนะครับ ที่ที่มุ่งหน้านะครับ นะครับข้างหลังผมสิไปกลางเมืองชัยภูมินะครับไปไปแถวแถวหอนาฬิกาเด้อครับเด้อนี่นะครับมองนี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ระดับน้ำรถเก๋งบ่สามารถที่จะ อันนั้นได้เลยนะครับวิ่งได้ ปานใดนะครับเพราะว่า น้ำเข้ารถแท้นะครับนี่ถ้าผู้ใดลงมาคือต้องน้ำเข้ารถนะครับรถเก๋งนะครับ แต่ก็มีเป็นบางคันบางรายอยู่นะครับ มานะครับนี่อย่างเช่นคันข้างหน้านะครับเด้อนี่ นี่ครับ คันข้างหน้านี่ครับ นะครับลงมาคือจังไดบุพี่น้อง เพราะว่าระดับน้ำนะครับเคียงแอวนะครับเด้อ บางจุด นะครับเคียงแอวหรือประมาณเข่าเฮานะครับ นะครับก็ บางเจ้าเพิ่นกันนะครับมีเครื่องสูบน้ำนะครับสูบออกจากนะครับ กิจการของเพิ่นนะครับเด้อนี่ ชัยพัฒนาชัยภูมินะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นก็สูบน้ำออกจาก นี่ละร้านของเพิ่นนะครับ นี่ครับ เต็มเต็มไปเลยนะครับ โอ้พี่น้องผมคิดว่าผมเบิ่งในข่าวนะครับกะบ่ได้เบิ่งหลายนะครับพี่น้องผมบ่คิดว่ามันสิคักปานนี้แต่ได้แต่ได้มาเห็นกับตาเจ้าของนะครับเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยมันยิ่งกว่าในข่าวอีกนะครับเพราะว่าผมรายงานสดๆนะครับ แล้วก็บ่มีการตัดต่อพร้อมนะครับนี่ครับแล้วก็ออก ออกโดรนพร้อมนะครับบ่คือในทีวีนะครับเด้อเพราะในทีวีบางครั้งเพิ่นก็บ่ได้ออกโดรนนะครับแล้วก็บ่ได้เห็น โดรนขนาดนี้แต่ว่าผมหยิบเก็บบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับก็น้ำท่วมมื้อวานนี่ก็ เบิ่งที่โคราช นะครับถนนมิตรภาพนะครับระหว่าง ไอ้ ตลาดแค่บ้านวัดนะครับมื้อนี้มาอยู่ที่เมืองชัยภูมิเฮานะครับเด้อ ชัยภูมิเลยนะครับ นี่ นี่ครับน้ำมวลน้ำมหาศาลมากนะครับเด้อ นี่อันนี้ฝนหยุดตกไปประมาณ สามสี่ มื้อแล้วเด้อครับเด้อแต่น้ำก็ยังคง คงมาเรื่อยๆนะครับเด้อนี่ตอนนี้น้ำก็มาเรื่อยๆแล้วก็มวลน้ำ กลุ่มนี้ที่ที่ไปฮอดไสผมก็บ่รู้นะครับเพราะว่ามันต้องหาหม่องอยู่อยู่แล้วนะครับมวลน้ำระดับนี้มันต้องหาหม่องไปนะครับแล้วมันก็สิทำลายข้าวของเฮาไป ไปไปเรื่อยๆนะครับเด้อเนี่ย ทำลายพวก สินค้าการเกษตรหรือว่าพวกข้าวน้ำเฮาเนี่ยครับพี่น้องมันก็สิไปเรื่อยๆของมันนะครับจนกว่าจะมีที่สิ้นสุดนะครับ นี่นะครับ รายงานกันสดๆเลยนะครับเด้อ นี่ครับ จากทางช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาเฮาเลยนะครับนี่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเต็มอิ่มนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับ ชัยภูมินะครับเด้อก็ได้รับความเดือดร้อนหลายเติบนะครับพี่น้อง อุ้ย นะครับมวลน้ำนะครับอันเป็นถนนเบิดนะครับเด้อเป็นถนนเบิดทั้งนั้น นะครับเป็นไดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวใกล้ชีวิตมองมองมองน้ำท่วมแล้วนะครับคุณทางนานะครับเด้อ แต่ว่าข้างหน้าคาดว่าอาจจะมีอีกนะครับผมนี่ครับ ถึงนิสสันนะครับนิสสันฟอร์ดมาสด้านะครับของชัยภูมินะครับพี่น้องถ้าผู้ใดเคยสัญจรไปมาอาจจะจำได้นะครับเด้อสมมติว่าพี่น้องบ่ได้อยู่บ้านอยู่ตองไปอยู่ ต่างจังหวัด อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเด้อนี่ครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ข้างหน้ายังมีอีกครับ นะครับถ้ามีโอกาสก็จังซี่แหละพี่น้องเก็บบรรยากาศพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เบิ่งความเดือดร้อนนะครับของตัวเมืองต่างๆนะครับเด้อไปพ้อไสท้ายหันครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับช่วงวิกฤตนะครับ นะครับอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับในรอบหลายๆสิบปีนะครับเด้อนี่ครับ ลงน้ำอีกแล้วครับขึ้นบกได้ประมาณห้วยวันบ่ถึงร้อยเมตรนะครับลงน้ำอีกแล้ว นี่ครับเบิ่งเอา ลุยน้ำอีกแล้วพี่น้อง หลายกิโลนะครับนี่ต้นหนาเฮานี่ครับ หลายกิโลนะครับ นะครับชาวบ้านนะครับนางก็จอยแก่อยู่บนนะครับ เห็นบ่ครับพุ่นนะ ครับระบบเศรษฐกิจนะครับของเมืองชัยภูมินะครับปิดตัวลงโดยปริยายเลยนะครับผมเปิดกิจการหยังบ่ได้เลยนะครับก็มีแค่บ่บ่บ่กี่รายนะครับที่เพิ่นเปิดได้นะครับเด้อ นะครับปิดทุกกิจการเลยนะครับ นะครับถึงประปานะครับเด้อถึงประปาแล้ว ประปาชัยภูมินะครับเด้อ นี่ครับ คนเล็กน้อยเล่นน้ำเสยนะพี่น้องเด้อเห็นบ่ นี่ครับคือ มองเบิ่งไปคือแม่น้ำนะครับสายกว้างๆเติบหนึ่งนะครับเด้อเนี่ย ครับเอาขึ้นสู่นะครับทางบกแล้วนะครับพี่น้องถนนดำแล้ว แต่ว่าบางบางข้างหน้าที่บ่มีอีกนะครับเด้อนี่ครับ แต่ว่าค่าถ้าลงถอยหลังไปนะครับมวลน้ำมหาศาลเลยครับกลางเมืองชัยภูมินะครับ อันนี้บริเวณสิรอบเมืองเด้อครับเด้อตรงนี้นะครับ รอบเมืองนะครับคือว่าเขา เขาพาเมืองบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำหลายอีหลีนะครับกลางเมืองชัยภูมิน้ำหลายอีหลี น้ำมหาศาล นี่ครับน้ำกลับมาทางนี้อีกนะครับนี่พี่ครับ นี่ครับทางพุ่นก็เต็มเลยนะครับน้ำตรงสี่แยกนะครับเด้อ ตรงสี่แยกนะครับ นี่ ตรงนี้น้ำก็ยังไหลนะครับมันไหลพูนนะพี่น้องเห็นบ่ถนนนั้นน้ำท่วมเต็มเลยนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าข้างหน้ามันได้ท่วมอีกบ่ครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ครับตรงนี้ก็นะครับเริ่มท่วมปลาปลายมาอีกแล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นนี่ยังพวกนี้ครับพี่น้อง โรบินสันนะครับเด้ออันนี้คือปากนาโรบินสันชัยภูมินะครับเด้อนาโรบินสันนะครับ นะครับ ก็ยังท่วมอยู่นะครับเด้อ มื้อนี้นะครับวันที่สองก็ยังท่วมอยู่ นะครับ ฝั่งนั้นก็นะครับยังมีมวลน้ำหลายเติบอยู่นะครับพุ่นนะครับ คือเต็มเลยนะครับฝั่งนั้นนะครับเห็นบ่ ลงไปทางพุ่นล่ะครับ แต่ยังเต็มอยู่คือเก่านะครับน้ำ โอ้ยพี่น้องมิตรน้ำครับ ตัวเมืองชัยภูมินี่คือเต็มพิกัดเลยนะครับ แห่งเดือดร้อนหนักกว่าหมู่เลยครับชัยภูมิ หนักสุดเลยแหละครับผมว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ คุณครับพี่น้องเห็นบ่ เบื้องขวามือของผมนะครับมันบ่แม่นว่าแม่น้ำหรือหยังครับเป็น เป็นป่าเขานะครับเนี่ยพื้นที่การเกษตรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็น เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เต็มเต็มที่กันนะครับฝั่งนี้ ครับ ใกล้ที่เบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนั้นน่ะเต็มที่แล้วครับฝั่งขวาทั้งฝ่ายและขวาแล้วครับเต็มที่เบิดนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นสู่ทางบกแล้วครับใกล้สิวิดน้ำแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างในอีกว่าสิมีอีกบ่ครับ นะครับ จุดนี้คือซูซูกินะครับและซูซูกินะครับผมจุดนี้นะครับเส้นนี้สิไปแก้งสนามนางนะครับเด้อพี่น้องเด้อเส้นนี้นะครับ แก้งสนามน้ำบัวใหญ่ไปพุ่นละครับออกจังหวัดเลยก็ได้นะครับเส้นนี้ นะครับแถวนี้กันนะครับเส้นนะครับที่เขาชัยภูมิเหมือนกันแต่ว่าทางนี้ น้ำ ตรงนี้นะครับเท่าที่เห็น กับน้ำก็ได้ลดแล้วก็บ่บ่ได้ท่วมแต่ว่าข้างหน้าสิมีแน่นะครับผมอันนี้ก็ที่มุ่งหน้านะครับด้านขวามือก็สิไปนะครับ บัวใหญ่นะครับแก้งสนามนางเด้อพี่น้องเด้อด้านหน้าก็ยังมีท่วมอยู่นะครับเด้อแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิรายงานไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นะครับหลังจากเฮานะครับ มาจาก นะครับตัวเมืองชัยภูมินะครับเด้อตอนนี้นะครับผมอยู่บนถนนนะครับชัยภูมิแก่งสนามนางนะครับอีกบ่กิโลก็สิถึงเขาเข้าถึงไอ้แก่งสนามนางนะครับเด้อตอนนี้นะครับสองฝั่งทางนะครับเด้อน้ำก็ยังท่วมนะครับเด้อ คอยคอยนะครับคนขับรถจวดขนาดนะครับเบื้องเบื้องน้ำนะครับ เบื้องน้ำ อ๋อมันเป็นทะเลเบิดพี่น้องมันมันคักอีหลีนะครับปีนี้นะครับเบิ่ง อันนี้ออกจาก ออกจากชัยภูมิมาเป็นแก่งสนามนางนะครับแล้วตอนนี้นะครับถนน ชัยภูมิแก่งสนามนางบัวใหญ่นะครับเด้อไปนี่นะครับ นะครับไปสี่แยกโคกสีเฮานะครับเบิ่ง ปาดนะครับ เป็นทะเลเบิดเลยนะครับพี่น้องเด้อพื้นที่ปัก คือกว้างๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวที่เก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อหลังจากออกจากชัยภูมิเฮามานะครับ ปลาอ้อยอยู่เป็นปลาอ้อยเบิ่งปลาอ้อยครับพี่น้อง ปลาอ้อยเป็น คุณนะครับอยู่กลางน้ำเลยนะครับเป็นปลาอ้อยนะครับเด้อนั่น นี่ แล้วก็เลื้อยไปอีกน้ำท่วมเบิดเลยนะครับตัวนี้นะครับเบิ่งเบิ่งฟังนี่พี่น้องเบิ่งพื้นที่การเกษตรนะครับเบิดเลยนะครับเบิ่ง อันนี้ตรงโค้งนะครับสะพานก้อนที่เข้าไปแม่น้ำชีนะครับเด้อ ลำชีเฮานะครับก้อนที่ถึงลำชีเฮานะครับตัวนี้นะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยผมไม่เคยเห็นจักเทียเกิดมา นี่ครับ ไม่ใช่เขื่อนไม่ใช่ทะเลนะครับนี่คือน้ำท่วมนะครับเด้อ นี่ครับเบิ้งนี่ตรงสะพานนะครับน้ำเชี่ยวกราดมากนะครับเนี่ย นะครับ เป็นเวิ้งกว้างมากนะครับ เขาก็ได้แต่นี่ครับไทยพี่น้องเขาเบิ้งทั้งถนนนี่นะพี่น้อง เพราะว่าคือสิลงไปบ่ได้ดอก ปลาอ้อยท่วมเบิดเลยนะครับฟังฟังนี่สิเป็นพื้นที่แปลงเกษตรนะครับพวกปลาอ้อยปลามันถือท่วมเบิดเลยนะครับเรียบร้อยเบิดเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นถนนนะครับเด้อ นะครับอันนี้ก็ถึงสะพานอีกจุดหนึ่งนะครับเด้อนี่ อันนี้สิเป็นไอ้เดี๋ยวสิพาเบิ่งหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านใดนะครับเด้อ นะครับ ทางเข้าไปบ้านโคกก้องนะครับไปหนองแวงได้ครับไปอำเภอหนองแวงได้นะครับเด้อตรงนี้นะครับ กลายเป็นทะเลแล้วนะครับ นี่ครับเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง งัวควายก็ได้มาอยู่ นี่ครับเบิ่งเอา นี่แหละถึงโคกนะครับ ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับเด้อมันท่วมเบิดทุกหม่องอีหลีนะครับ อันนี้คือใกล้ที่เข้าเข้าแก้งสนามนางเฮาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ยังกลายเป็นทะเลอยู่คือเก่านะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ยังท่วมคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อมาหลายโลเติบแล้วนะครับ นะครับ ครับจุดนี้เฮาก็สิข้ามแม่น้ำชีนะครับเด้อตรงนี้นะครับเด้อ เนี่ยสะพานแม่น้ำชีที่เพิ่นเฮ็ด นะครับเสร็จไปนะครับ ปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ข้างหน้าก็จะเป็นแก้งสนามนางนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งแม่น้ำนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งเอาโลด มันล้นชีนะครับน้ำมันล้นชีเลยนะครับ นี่เบิ่งเบิ่งเอาเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยว นี่ครับคือแม่น้ำชีนะครับเด้อ นี่ครับขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกน้อยนึงนะครับนี่ นี่ครับคือแม่น้ำชีนะครับมันล้นชีเลยนะครับน้ำล้นชีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นบ่ พูนนะครับทั้งพุ่นก็เต็มอีกนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับของแม่น้ำชีนะครับ เนี่ย ไปไปนะครับ นี่ครับพี่น้องเด้อนี่ แม่น้ำชีพูนละครับ พูนละไปทางชุมแพไปทางพูนละพี่น้องไปที่นี่ พูนละ ไปทางไอ้ อิหยังอ่ะทางชัยภูมิอีกฝั่งหนึ่งพูนละครับพี่น้องมันเพราะว่ามันมันเบิดแล้วนะครับนั่นแหละ